คุณพ่อเป็นนักการทูตค่ะ อยู่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ คือตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาอยู่ค่ะ ปัจจุบันคือบังคลาเทศ แล้วก็ดูประเทศภูฏานด้วย ประเทศแรกเป็นอินโดนีเซียค่ะ
เกิดมาสักพักหนึ่งก็ไปอยู่กับพ่อที่อินโดนีเซียเลย
แล้วก็ไปประจำที่สถานกงสุลที่โอซาก้า 4 ปี ซึ่งน้องตามไปด้วยตลอดอะค่ะ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ใน
ที่ญี่ปุ่นเขาจะแข่งด้านดนตรี เด็กทุกคนต้องเล่นเปียโนได้ต้องเล่นระนาดของเขาอะระนาดฝรั่งอะครับเป็นช่วงตอนที่กำลังโตด้วยฮะตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 อย่างเงี้ยครับคือเด็กกำลังว่าเรียนรู้นู่นเรียนรู้นี่ขึ้นมาก็เลยได้ซึมซับมาเยอะ ก็โชคดีของเรามากแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เราชอบร้องเพลงขึ้นมาด้วย
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
พอที่กั้งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมฮะประมาณ10 11 12ฮะแล้วบังเอิญตอนนั้นค่ายหนึ่งติดต่อมาพอดีฮะเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็ถ้าได้จริงๆมันก็เป็นโอกาสที่แบบได้เรียนรู้ว่ามืออาชีพเขาทำงานยังไงอะไรยังไงแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นก้าวหนึ่งที่ว่าเราจะได้พัฒนาเรียนรู้อะไรอย่างนี้
คู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป
เป็นการที่ว่ากั้งเซ็นสัญญาที่เป็นวง เพราะฉะนั้นถ้าการที่ว่าวงนี้ไม่มีอยู่แล้วหรืออะไรแล้วก็คือจะหมดไปในอยู่แล้วเพราะว่ากั้งไม่ได้เซ็นเดี่ยวไว้ถึงสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าสมมติมันว่างแล้วมันหยุดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ออกมาดีกว่ามาทำตามความฝันเราต่อดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าออกเลยดีกว่าแล้วเราเป็นคนตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเราออกมาเองดีกว่าอะไรเงี้ย
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
คือกั้งกับพ่อดูตั้งแต่ตอน The Star 3เราก็คิดว่าเราอยากเข้าวงการแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เคยเข้าไปแล้วช่วงหนึ่งช่วงเด็กตอน14อะไรเงี้ยพอคุณพ่อเห็นเวทีนี้คุณพ่อเลยบอกว่าเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะพ่อเคยอยากเป็นนักดนตรีแต่มันไม่มีหรอกไอ้หนทางที่จะเดินด้านนี้อะไรเงี้ยคุณพ่อเลยบอกว่า พอเห็นแล้วอะไรพ่อก็เลยรู้สึกชอบด้วยก็ถ้าลูกชอบจริงลูกก็เดินมาเวทีนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตาย